สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel Maprang Noi l รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็มีเครื่องเขียนเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือตันตันตันนั่นก็คือ double tip ปากกาไฮไลท์แท่งสีดำสุดเท่นะคะ ซึ่งมันเจ๋งมากๆนะคะ เจ๋งยังไงมาดูกันนะคะ หัวด้านหนึ่งนะคะ เป็นปากกาหัวตัดปากตัดแบบนี้นะคะ แบบที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นหัวเล็กแบบนี้เหมือนปากกาเมจิกนะคะ ซึ่งเอาไว้วงข้อความหรือว่าขีดเส้นใต้ หรือจะเอาไว้ short note ต่างๆ ก็ได้นะคะ ซึ่งแท่งเดียวสามารถทำได้หมดทุกอย่างเลย ใช้ได้หลายงานมากๆ มันเจ๋งตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมะปรางจะมา swatch สีให้ดูกันนะคะ กระปังก็เรียบร้อยแล้วนะคะ swatch สีเสร็จแล้วครบ 6 สีเลย ด้านหนึ่งเป็นปากกาหัวตัดอีกด้านหนึ่งเป็นปากกาหัวเล็กนะคะ ซึ่ง สีสันนี่คือสวยงามมากๆนะคะ โปร่งสบายตาสุดๆ แล้วก็น้ำหมึกก็ไม่เยิ้มด้วยเลิศมากจริงๆนะคะ ควรค่าแก่การสะสมให้ครบทุกแบบมากๆนะคะ นี่เลย แล้วอีกอย่างนะคะ อันนี้เจ๋งขนาดนี้แล้วนะคะ ราคาก็ถูกมากๆนะคะ แท่งละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งโอ้โห แบบต้องมีไว้ในครอบครองมากๆนะคะ ต้องเก็บให้ครบทุกสีเลย เดี๋ยวมะปรางจะต้องรีบไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะไม่ทันของดีและถูกขนาดนี้ โอเค ต้องรีบไปซื้อแล้ว บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมะปรางก่อนใครนะคะ และถ้าใครยังดูไม่จุใจแล้วก็กดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลย เตรียมไว้เพียบคลิกเลย